สวัสดีค่ะ พบกับยุ้ยและ Ford Ranger คันนี้นะคะ กันได้ที่ช่อง YouTube และก็ช่องหน้าแฟนเพจรับจองรถยนต์ Ford ทุกรุ่นของยุ้ยนะคะ วันนี้นะคะยุ้ยมาพร้อมกับ Ford Ranger นะคะ คันที่กำลังนิยมมากที่สุดในตอนนี้นะคะ รุ่น XLT 4 ประตูของเรานั่นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งสามารถเติมน้ำมันดีเซลได้ทุกประเภทนะคะ รวมถึง B20 ด้วยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,200 ซีซี ให้แรงม้า 160 แรงม้านะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีทั้งหมด 6 สีด้วยกันค่ะ คือขาวดำแดงน้ำเงินบรอนซ์เงินและเทาดำนะคะ ทุกสีราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เรามีทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ 854,000 บาท และเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทนะคะ ราคาไม่แพงกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้ก็ตกแต่งรอบคันนะคะ เป็นสไตล์แบบ Wildtrak นะคะ แล้วก็ภายในมีหน้าจอ Android ด้วยนะคะ วันนี้ยุ้ยก็จะมารีวิวว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างและมา test drive คันนี้กันนะคะ หลังจากยุ้ยรีวิวชุดแต่งนะคะว่ามีออปชันอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ด้านบนของฝากระโปรงรถนะคะ ยุ้ยติดสกู๊ปทรงสูงนะคะ สีดำด้านนะคะ ตัดกับดำเงากับของตัวรถกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ด้านกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ สีดำด้านนะคะ มาพร้อมด้วยตัวอักษรสีดำนะคะ สีดำดุมากๆนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านโคมไฟหน้านะคะ ยุ้ยติดครอบไฟหน้า สีดำด้านมีโลโก้สีแดงนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้างมาพร้อมกับซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วสีดำด้าน มีหมุดหล่อนะคะ ด้านล่างเลยนะคะ เป็นจุดที่หล่อมากๆนะคะ แม็กยางนะคะ แม็กยางขอบ 18 นะคะของซูสนะคะ มาพร้อมด้วยยาง Monster AT2 นะคะ เป็นยาง All Terrain ซึ่งวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะ ดอกยางสวยงามมากๆนะคะ ด้านข้างนะคะ ยุ้ยติดครอบแก้มสีดำด้านนะคะ ด้านบนยุ้ยมีราวหลังคาสีดำด้านให้นะคะ แล้วก็มือเปิดประตูนะคะ มีเบ้ากันรอยให้นะคะ สีดำด้านนะคะ ด้านหลังนะคะ มีครอบฝาน้ำมันสีดำด้านนะคะ แล้วก็ sport bar ทรง Wildtrak นะคะ เป็นงาน ABS ซึ่งแข็งแรงและอยู่ทนทานมากๆนะคะ ด้านท้ายนะคะ มีครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ มาพร้อมด้วยตรงฝาท้ายของเรานะคะ ฝาท้ายมีเบ้าท้ายพร้อมดาบสีดำด้านนะคะ และมีโช้คอัพให้ด้วยนะคะ เปิดฝาท้ายสบายๆมากสำหรับ คันนี้ของเรานะคะ เรามาดูภายในของคันนี้กันบ้างนะคะว่าคันนี้ เป็นยังไงบ้างนะคะรถกระบะ4ประตูของเรา บอกได้เลยว่ากว้างขวางนั่งสบายมากๆนะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำ ด้ายเทานะคะ เป็นเบาะหนังซึ่ง มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ตัว 2021 นะคะ ระบบ ESP นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ แล้วก็หน้าจอ Android 9 นิ้วนะคะนี่ยุ้ยติดให้ลูกค้านะคะ มีกล้องถอยและกล้องหน้าตัวนี้นะคะ ครบเลยนะคะ ดู YouTube ดูทีวีออนไลน์ได้หมดนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีปุ่มที่พวงมาลัยด้วยนะคะสำหรับฝากระโปรงนะคะ ของ Ford Ranger ของเราทุกรุ่นเลยนะคะ มีระบบโช้คอัพนะคะ เรามาดูกันว่าเปิดยังไง เปิดสบายๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับ Ford Ranger ของเรานะคะ รุ่นนี้นะคะยุ้ยบอกได้เลยว่าโปรโมชั่นแรงมากๆค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถแอด Line ID ด้านล่างหรือโทรมาหายุ้ยที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ ยุ้ยมีทีมงานพร้อมให้โปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าของเรานะคะ ดอกเบี้ย 0% มีนะคะ หรือส่วนลดหลักแสนก็มีนะคะ สนใจทักมาหายุ้ยได้เลยนะคะ พร้อมเสมอค่ะสำหรับลูกค้าคนพิเศษของยุ้ยนะคะ ส่วนตอนนี้เราพร้อมแล้วก็ไปเช็คได้คันนี้กันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในรถรุ่น Ranger XLT ปี 2021 นะครับ ก็คือตัวนี้ปี 21 เพิ่มอะไรมาบ้างนะครับ เพิ่มระบบการลื่นไถลนะครับ เพิ่มระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ เพิ่มออกตัวบนทางลาดชันนะครับ ที่สำคัญเลยคือเพิ่มราคามา 10,000 บาทนะครับ แต่ 10,000 บาทกับออปชันที่พูดไปเมื่อตะกี้นะครับ ลูกค้าไม่สามารถไปติดตั้งเพิ่มได้จากข้างนอกนะครับ เพราะออปชันต่างๆที่ใส่เข้าไปเนี่ยหลักแสนนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทดลองขับ บริเวณโชว์รูมกันเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แล้วก็ หน้าจอเดิมนะครับ หน้าจอเดิมเราถอดนะครับ หน้าจอเดิมเป็น 8 นิ้วนะครับ เราถอดออกใส่หน้าจอ Android ขนาด 9 นิ้วเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเล่นเป็นแท็บเล็ตหรือเหมือนมือถือ 1 เครื่องครับ ติดไปที่รถนะครับ แต่ตัวเนี้ยเขาจะเป็นแค่ ตัวรับสัญญาณจากมือถือ คือโทรศัพท์มือถือต้องแชร์ hotspot เพื่อให้ตัวนี้รับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรับความคมชัดนะครับ ขึ้นอยู่กับความแรงของ โทรศัพท์มือถือนะครับ ของอินเทอร์เน็ต จากโทรศัพท์มือถือเรานะครับ แล้วก็ ระบบล็อกประตูนะครับ ถ้าเราขับไปเลยโดยที่ไม่ล็อกพอความเร็วแตะ 20 ปุ๊บ รถจะล็อกให้ออโต้นะครับ จะล็อกให้ออโต้ แล้วก็ถ้า ไม่คาดเข็มขัดนะครับ ไม่คาดเข็มขัดก็จะมีเสียงเตือน นะครับ คาดเข็มขัดทั้ง 2 ตำแหน่ง นะครับ จะมี 2 ตำแหน่งเลยทั้งคนขับและ คนนั่งข้างนะครับ ด้านหน้า นะครับ อันนี้เราวนมาบริเวณหน้าโชว์รูมเราแล้วนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นว่ารถฟอร์ดจอดเต็มไปหมดเลย นะครับ เรากำลังวนไปทาง ลานจอดรถ นะครับ ลานจอดรถใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะมีพวกทีมงานของเรานะครับ กำลังถ่ายงานถ่ายวิดีโอกันในพื้นที่ลานจอดรถข้างๆนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็รถด้านข้างนี้ก็จะเป็น รถที่เพิ่งลงจากโรงงานสดๆร้อนๆเมื่อคืนนะครับ Ford Ranger คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง 2002 นะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตร แรงบิดนี่คือแรงออกตัวนะครับ สมมุติเราบรรทุกหนัก แรงบิดเนี่ยแหละครับ จะช่วยให้เราออกตัวไปได้นะครับ ส่วนแรงม้าจะเป็นความเร็วปลายนะครับ จะช่วยให้ รถวิ่งได้ดีนะครับ แล้วก็ กล้องหน้านะครับ เราติดมาด้วยนะครับ สมมุติว่าเราจะดูกล้องหน้านะครับ เรากดหน้าโฮมก่อน แล้วก็ไปที่ตัวนี้ครับ จะเป็น นี่ครับ จะโชว์ภาพกล้องตอนนี้เลยนะครับ สดๆ ตอนนี้นะครับ คือบันทึกแล้ว บันทึกจะเป็นสัญลักษณ์สีแดงกระพริบกระพริบตัวนี้นะครับ ถ้าวิธีการดูย้อนหลังก็คือกดไปที่ฟันเฟืองตัวนี้นะครับ แล้วก็ดูที่การเล่นย้อนหลังนะครับ ก็จะโชว์คลิปต่างๆที่ผ่านมานะครับ คลิปที่เก่าที่สุดจะถูกลบออกไปนะครับ จะเป็นการบันทึกซ้ำนะครับ บันทึกวนทับไปเรื่อยๆนะครับ เราสามารถเอาคลิปตัวนี้นะครับ ไปช่วยคนอื่นได้หรือเอาไปเถียงกับคู่กรณีได้นะครับ กรณีที่เราเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เวลาเราถอยหลังไม่ว่าหน้าจอจะใช้งานอะไรอยู่ YouTube หรือเปิดฟังเพลงวิทยุอะไรต่างๆ พอเข้ากล้องถอยหลังปุ๊บ ภาพตัดทันทีนะครับ พอเข้าเกียร์ถอยภาพตัดไปที่กล้องหลังทันทีนะครับนี่ครับขับง่ายครับ รุ่นนี้ขายดีมาก มากมากจริง ๆ นะครับ วันไหนถ้าออกไปนอกถนนไปขับรถบนถนนแล้วไม่เห็นฟอร์ดป้ายแดงวันนั้นเป็นวันที่ผิดปกตินะครับ เพราะทุกวันที่เราใช้ชีวิตบนท้องถนนนี้เราจะเห็นฟอร์ดป้ายแดงเต็มไปหมดนะครับ วิ่งกันเกลื่อนเลยนะครับ อยากได้รถแต่งสวยๆปิกอัพแต่งสวยๆ หล่อๆ นะครับ สายออฟโรดต้องฟอร์ดเท่านั้นครับ ฟอร์ดจะเป็นปิกอัพแบรนด์เดียวนะครับ ที่แต่งออฟโรดแล้วสวยมากนะครับ ขอจบการรีวิวในระยะสั้นๆนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ